สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคจะแกงเผ็ดปลานิลใส่ฟักทองนะคะ ตอนแรกว่าจะแกงคั่วลูกๆลูกเขาไม่กินนี่นี่ไอ้กะทิ นี่ค่ะ ฟักทองนะคะปลานิลค่ะ พริกชี้ฟ้า ผงนัวผงชูรสน้ำตาลค่ะ พริกแกงเผ็ดกระเทียม ใบมะกรูด ใส่ใบโหระพานะคะ น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว แล้วก็ น้ำปลานะคะ แกงกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยนะคะ เติมน้ำมันลงไปหนึ่งช้อนแกงไม่ต้องใส่เยอะค่ะน้ำมัน พริกแกงเผ็ดหนึ่งขีดใบมะกรูดห้าใบ แล้วก็กระเทียมหนึ่งหัว หอมแล้วนะคะ แกงฟักทองเราต้องใส่ฟักทองก่อนนะคะ ปลาใส่ที่หลังค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวปลาเละ ฟักทองค่ะ ประมาณสองขีด เติมน้ำลงไปค่ะ เคี่ยวฟักทองให้สุกก่อน ฟักทองสุกแล้วนะคะ ปลาลงเลยค่ะ ปลาก็สองขีดค่ะ ปลานิลนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงสิบเม็ด ปรุงรสเลยค่ะ ด้วยซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนแกง น้ำมันหอยหนึ่งช้อนแกง น้ำปลาหนึ่งช้อนแกงนะคะ ผงนัวผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ น้ำตาลครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ใส่ตัดรส สุกแล้วนะคะ ใบโหระพาลงเลยค่ะ ยี่สิบยอด แล้วก็ตักเสิร์ฟเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ แกงเผ็ด เอ่อ ปลานิลใส่ฟักทองค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ